ต่ำไปอีกอ่ะ เหมือนต่ำไปนะ ยกไม่ยกน้อยไปหน่อยนึง มันไม่โดน ไม่โดนครับ โอเค ได้เอาใหม่ครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับวันนี้ก็มา ยิงปลานะครับตรงจุดเดิมนะครับ หมายเดิมนะครับ แดดแรงดีครับวันนี้ แต่ก็มีลมครับ ยังไงไปลุ้นด้วยกันนะครับไป ได้อยู่ครับเห็นหัวมันอยู่ ระยะก็ นู่นนะสิบห้าเมตรนู่นนะครับ ยังแข็งละ โดนไหม โดนไหม ลุ้นลุ้น ยิงไหมครับ ยังเงียบอยู่ เห็นครับ ไกลฮะ ไม่โดนครับ ต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวขึ้นไกลๆนะ ไกลไม่เห็นเลย ไกลนู่นก็ไกลครับ ไกลต่ำไปแล้วด้วยตัวเนี้ย ต่ำไปแล้ว แต่ขึ้นไกลๆหมดเลย ใกล้ๆไม่มีเลย สองตัวนี้ก็ไกลนะ ลองดู โดนนะครับ น่าจะโดนนะ โดนไหม นิ่ง ก่อน นิ่งโดนเปล่า เอา ไม่โดนครับ หลอกตัวเองอีกแล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่ยิงไกลครับวิธีสไนครับวันนี้ เงา จัดตัวใกล้ๆนี่ก่อน โดนไหม ทำไมนิ่งงั้นน่ะ ทำไมนิ่งงั้นน่ะ ไม่โดนเหรอ โอ้ขึ้นอย่างสวย ได้ นั่นนะตัวใหญ่ โดนไหม โดนไหม โดนไหมครับ มันสายวิ่ง มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นครับมีลุ้น โดนครับโดน โดน โดนเข้าไปเข้าไป ห้ามเข้าห้ามเข้าออกมา ออกมา อุ้ย ไม่ใช่ยัง ยังอยู่ครับยังอยู่ เข้าป่าครับ ออกมา มาออกมา โอ้ย เข้าป่าทำไม หลุดมาละหลุดมาละ เฮ้ย ดิ้นหน่อยดิเออ เออ มาครับมา ครับ ลงก่อน นี่ครับ โอ้โหโดนนิดเดียว โดนนิดเดียวได้ ครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ว้า โอเคเกี่ยวแล้วเป็นของเราครับ นี่ครับ ถ่ายสวยๆ นี่ครับ ไกลๆนะลองดู โดนไหม โดนไหมล่ะ เหมือนจะโดนครับ เหมือนจะโดน แต่ก็ ไม่โดนครับ โอ้ยไฟเดี๋ยวติดกระชัง เดี๋ยวติดกระชัง เดี๋ยวมันจะติดกระชัง โอ้ยรอด ครับเดี๋ยวมาลองมาลุ้นกันดูนะ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ตัวไซส์ใหญ่ ฝั่งนู้นเลยฮะ วนวน วนนะ โดนไหมครับ วิ่งข้ามฝั่งเลยนะ ยิงแบบสไนเลย ยิงแบบ sniper ก็ไม่ถูกนะครับ